สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไก่ V2 ก็จะพาเพื่อนๆกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยห้าสิบห้า นะครับ หลังจากที่ทำทีมตีบ้านไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาทำทีม พี วี พี ด้วยนะครับ เพราะโซนนี้นะครับก็ยังมีสงครามอยู่นะครับ กับกิลมิดการ์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คคู่แข่งกันนะครับ ที่คิดว่าเราจะได้เจอนะครับ ในช่วงตีเมือง คนนี้เขาทำปลาเลเวลสิบแล้วนะครับ แล้วก็พลังมากกว่าผมด้วยนะครับ
ออกมาเลยให้ข้าชิมดูหน่อย
ก็เล่นเป็นทีมสี่นะครับลิปโป้กับจิวยี่นะครับ แต่เขายังไม่มีอาเตาเนาะ จิวยี่ใส่ชุดโคมนะครับ หรือว่าเขาจะเล่นจิวยี่เป็น damage หลัก ลิปโป้แปลกๆนะครับ เอ้า ตัวแท้งใส่ชุดโคม ไปกันใหญ่แล้วครับ ใส่ขุนพลหลีจื้ออีกต่างหาก แต่กลศึกยังใส่เป็นตัวแท้งปกตินะครับ อ้าวลิปโป้ใส่กลศึกเป็น damage รองแต่ใส่ยากที่จะต่อกรแต่ไม่ใส่ปานสงบจิตงงนะครับเนี่ย นี่มันทีมหลอกหรือทีมมั่วครับเนี่ยผมงงไปหมดละ จิวยี่ก็ใส่กลศึกเป็นตัว damage หลักเลยนะครับ อืมเดี๋ยวมาเช็คถุงกันดีกว่านะครับ แปลกๆนะครับ ใส่ถุงถอยเพื่อบุก แต่เอายากที่จะต่อกรไปใส่ลิปโป้ ส่วนตัวแท้งก็ยังใส่ถุงปกติอยู่นะครับ ดูทีมเขานะครับ วนไปวนมาผมก็งงนะครับ อันนี้สรุปคือทีมหลอกหรือทีมมั่วนะครับเนี่ย เซิร์ฟเวอร์เขาเปิดก่อนผมมาสักระยะหนึ่งเลยนะครับ น่าจะเกินครึ่งปีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเปรียบเทียบการพัฒนาครับ มันต่างกันขนาดไหน เหมือนเขาจะตัวหั่นน้อยๆนะครับ หรืออาจจะไม่ได้กดตัวใหม่ๆนะครับ แต่ว่าสมุดภาพแปลงร่างเขาก็เยอะกว่าผมนะ อสูรเทพก็เยอะกว่า อัพค่ายกลไปไกลกว่านะครับ แล้วก็ยศเขาตันด้วย เดี๋ยวมาลอง test กันดีกว่านะครับ ว่าผมจะชนะเขาหรือเปล่า ต่อให้เขาใส่กลศึกมั่วๆนะครับ ใส่ชุดมั่วๆ แต่ว่าพลังเขาก็เยอะกว่า เซิร์ฟเวอร์เขาเปิดมาก่อนนะครับ เนี่ยครับ เอาลิปโป้ใส่ยากที่จะต่อกรนะครับ ก็โดนไปเจอดีดไปแล้วนะครับ ของเขาเยอะนะครับ ถุงเขาก็เยอะนะ แต่จับทีมแปลกๆนะครับ ผมก็งงเหมือนกัน คิดว่าตีเมืองรอบเนี่ยครับ อาจจะได้บวกกันนะ เอาจริงๆทีมเขาก็ไม่ได้แย่นะครับ ทีมเขาก็ตีแรงพอสมควรเลยนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ว่าเจ้าของ ไอ ดี จริงๆอะครับเขายังเล่นอยู่หรือเปล่านะ แต่เมื่อก่อนนะครับ เห็นชื่อเขาโผล่ในกิจกรรมบ่อยมากเลยคนเนี้ย เมฟกับมิดการ์ดนะครับก็ชีวิตพลิกผันมากเลยนะครับหลังจากที่ฮอตพอตนะครับขยับขึ้นไปอยู่ในโซนสอง แต่เราจะไม่ไปซ้ำเติมเขานะครับเขาก็ต้องชดใช้กรรมที่เขาเคยทำกันไว้นะครับเพราะว่ากิวอื่นๆนะครับที่เคยอยู่ในโซนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะ ผมก็เลยต้องมา test ทีมด้วยนะครับเพราะยังไงอะครับกิวเนี่ยก็ต้อง war กับมิดการ์ดอยู่แล้ว ผมว่าคนเนี้ยครับของเขาเยอะนะแล้วก็จัดทีมดีนะครับแต่ติดตรงที่ว่าใส่กลศึกแปลกๆเนาะกับใส่ชุดโคมอะครับไว้กับตัวแท้งมันก็เลยดูไม่สมดุลเท่าไหร่ ตอนนี้ผมอาจจะชนะเขานะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนเจอกันจริงๆจะชนะหรือเปล่า แล้วก็มีคนนี้อีกคนนึงนะครับที่คิดว่าน่าจะได้เจอกันในการตีเมืองครั้งนี้นะครับ คนนี้ก็จะพลังเยอะกว่าผมเกือบพันล้านเลยนะแต่ว่าเขาเล่นทีมห้านะครับ อืมหลีปู้เว่ยมาใส่กับเตียวขับเหรอครับมันก็ดูแปลกๆเนาะปกติเตียวขับมันล่องหนอยู่แล้วไม่โดน damage นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวถัดไปกันนะครับกองซุนจ้าน ตัวนี้ไม่แปลกอะไรนะครับก็เล่นสาย skill ปกติเนาะ แล้วทำไมเขาไม่เอาหลีปู้เว่ยมาใส่ตัวนี้แทนนะครับผมก็งงๆอ่ะสูตรเดียวกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับจิวยี่เป็น damage หลักนะครับ แต่ถุงไม่แน่นเท่าตัวเมื่อกี้นะครับตัวเมื่อกี้ของแน่นกว่าเยอะ ตัวแท้งก็ไม่ได้ใส่อะไรผิดปกตินะครับที่งงๆก็จะมีเตียวขับเนี่ยแหละครับที่ใส่หลีปู้เว่ย เรามาดูหน้าเปรียบเทียบพัฒนากันต่อนะครับ ก็ใกล้เคียงกับคนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ผมจะสมุดแปลงร่างเยอะกว่าเนาะแต่เขาจำแรงเทพจะเยอะกว่านะครับ ตัวนี้นะครับต้นไม้กับค่ายกลก็ไม่ห่างกับผมมากนะ เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลามาก ผมว่าคนนี้นะครับน่าจะฆ่าง่ายกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ คนนี้ตีไม่แรงนะครับ อ้าวผมติด skill ยุแยงนะครับไม่ได้ตี อ้าว สรุปจบ turn ผมไม่ได้ตีเลยนะครับสักตัว อ่ะรอบนี้ผมได้ตีแล้วนะครับ คนนี้ไม่แข็งเลยนะครับโดนตีสองทีนะครับเสียชุบเลยนะครับ
ไฟสลายวิญญาณ ไฟสลายวิญญาณ
โดนรัวแบบนี้ก็หมดตี้สิครับ
ไฟสลายวิญญาณ ไฟสลายวิญญาณ
ตอนนี้ตัว damage ก็เหลือแค่เตียวขับตัวเดียวนะครับ แต่ว่าไม่น่าใช่ปัญหาครับ เพราะว่าทีมเนี่ยเขาตีไม่แรงเลยนะ
ดาวฟ้าเดือน ไฟสลายวิญญาณ
เรียบร้อยนะครับ ทีเดียวหายไปเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาเช็คคู่ต่อสู้เฉยๆนะครับ ที่คิดว่าจะเจอกันในการตีเมืองเฟสหนึ่งนะครับ ตัวแรกนะครับของเขาเยอะกว่าผมนะ แต่ว่าใส่กลศึกมั่วๆใส่ของมั่วๆนะครับ พลังเยอะกว่ามันก็ชนะไม่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ไล่ตีชาวบ้านไล่เช็คชาวบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย